ทำไมจีนถึงมอบเรือรบคอร์เวตให้กัมพูชาถึง2ลำ และเรือรุ่นนี้คืออะไรมีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ โดยสื่อวิเคราะห์ทางทหารหลายประเทศยืนยันแล้วนะครับว่าจีนเนี่ยบริจาคเรือรบคอร์เวต2ลำให้กับกัมพูชาในปี 2024 เป็นเรือแบบ Type 056 นั่นเอง และสาเหตุที่กัมพูชาได้รับเรือแบบนี้จากจีนเนี่ยเนื่องมาจากกัมพูชายอมให้จีนสร้างฐานทัพเรือนะครับที่ท่าทัพเรือเรียมนั่นเอง โดยยืนยันจากสื่อหลายสื่อว่าอนาคตกัมพูชาจะได้รับเรือรบเพิ่มเพราะตอนนี้ได้ไปแล้ว2ลำในปี 2024 นะครับ โดยเห็นได้เลยว่าฐานทัพเรือเรียมเนี่ยมีการขยายอย่างเห็นได้ชัดเจนรองรับเรือจีนได้ เรียกได้ว่ามีกิจกรรมนะครับที่กองทัพเรือจีนส่งคนงานกว่า100คนมาทำการต่อเรือแบบต่อเนื่องให้กับกัมพูชานั่นเอง ซึ่งหลายสื่อเขาถ่ายรูปมาให้ดูนะครับว่าตอนนี้ท่าเรือเรียมกัมพูชาเนี่ยมีโรงงานหรือสถานีที่เอาไว้ทำการซ่อมบำรุงเรือรบของจีนได้อีกด้วย และผมจะพามาดูว่าเรือที่จีนให้กัมพูชาเนี่ยแบบ Type 056 เนี่ยมันคือเรืออะไรนะครับเป็นเรือแบบคอร์เวตซะด้วย ความน่าสนใจคือติดตั้งอาวุธหนักหลากหลายรูปแบบ และสามารถบรรทุกอากาศยานได้นะครับรวมไปถึงมีเรดาร์ missile ที่ทันสมัย โดยเรือคอร์เวตรุ่นนี้สามารถติดตั้งอาวุธแบบตอร์ปิโดได้ และสามารถยิงจรวด missile ได้ และจีนยังแถมในส่วนของป้อมปืนกลทำลายล้างแรงสูงควบคุมอัตโนมัติได้ด้วยนั่นเองนะครับ รวมไปถึงจรวด missile ที่เอาไว้ต่อสู้อากาศยานหรือทำลายเรือรบฝั่งตรงข้าม รวมไปถึงอาวุธหนักที่เป็นอาวุธหลักของเรือนะครับปืนแบบ cannon autocannon มาพร้อมกับระบบเดินเรือที่ทันสมัยจากจีน และระบบรบกวนสัญญาณฝั่งข้าศึก2ระบบนะครับ แต่ประเทศไทยก็อย่าน้อยใจนะครับเพราะจีนเขารักเรามากกว่ากัมพูชา เพราะจีนเนี่ยเขาให้ทัวร์ศูนย์เหรียญกับจีนเทามาในไทย และเอาผลประโยชน์ตรงนี้ไปสร้างเรือให้กัมพูชาฟรีๆนั่นเอง